สวัสดีครับวันนี้พบกับ ผมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ ติด ภารกิจไปแห่นะฮะที่อำเภอประโคนชัยนะครับ
งานช่วยครับ
นะครับวันนี้ก็ กำลังเดินทางไปนะฮะ ตอนนี้ถึงอำเภอประโคนชัยแล้วนะครับ เกือบถึงที่หมายแล้วนะครับวันนี้ก็ แห่แค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะครับฮะ
วัดพินทอง วัดพินทอง
ฮะ
วัดพินทอง
วันนี้ไปแห่ที่สถานที่ที่วัดพินทองนะครับ นะครับ ไม่รู้งานอะไรวะงานอะไร
น่าจะเป็น งานฉลอง อ่าฉลองพันยุทธฉลอง
งานฉลองพัดยศนะครับวันนี้ก็ ทำการแสดงแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเป็นแห่นะฮะวันนี้มือคีย์บอร์ดไม่ได้มาครับวันนี้มามือกีตาร์มือซอมือเบสมือกลองแล้วก็นักร้องชายหนึ่งคนนะครับ วันนี้ ถ้าเล่นยาวมือกีตาร์ตายแน่ <laughs> นะครับ กำลังเดินทางไปนะเนี่ย นี่ฮะนักดนตรีฮะเนี่ย ฮะ ไอ้มือไอ้มือกลองมันนอนหลับแล้วครับนั่น
กลองหลับ
มือกลองมันหลับแล้วครับมือกลองอ่ะมือกลองอ่ะนูอยู่ เรื่อย ฮะอ่ะมาถึงงานแล้วนะฮะมาถึงที่วัดแล
ถึงหน้างานแล้วนะครับผมก็จะพาไปดูหน้างานว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
้ ว นะครับผม
เดี๋ยวพาไปดูเลยครับ
เราไปแยกทำไมไม่เอากล้องเดียวกันเลยทำไมต้องแยกกัน
กำลังเดินทางเข้าวัดนะฮะ
ไอ้จิโร่จิโร่มาใช้ชาร์จด้วย
ถึงโรงเรียนบ้านหนองคูณพินทองแล้วนะครับ อยู่ติดวัดเลยฮะ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมมาแห่ที่อำเภอประโคนชัยนะครับผมที่วัดพินทองนะครับ ก็ตอนนี้
ถึงแล้ววัดคูณพินทองครับ
หน้างานแล้วถึงแล้วผมตอนนี้เนี่ย
หน้าวัดจะมีข้าวหลามขายนะครับอุดหนุนได้เลยฮะ
พาไปดูนะครับว่า
นี่ฮะข้าวหลาม ครับ
โอ้ตีไปเกินไปเฮ้ยเงียบมาก
เข้าไปในวัดแล้วฮะนี่
งานช่วยครับวันนี้แห่หนึ่งชั่วโมงครับผม
ทางนู้นก็ถ่ายดูเหมือนกันนะเนี่ยจอเจ็บจ๋านะฮะ มือซอกระดอหวาน
อยากอยากดังแล้วครับ วันนี้ฝากติดตามด้วยนะครับผมรถแห่ขมิ้นสีทองครับผมที่วัด
มืดเหรอ
เออที่
งิบงิบ
อยู่สำนักงานบ้านเลขที่แปดสิบเก้าหมู่แปดนะครับผมอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมผมเดี๋ยวจะพาไปดูหน้างานเลยครับ
ฮะ มันก็บอกทวีจาวะก็ อ่า ว่าเป็นนั่งพอง ฮะมาถึงวัดคูณพิณทองแล้วนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเลยครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ตาอิวครับตาอิวดูตาอิวครับดูตาอิว
อะไร
ผูกเชือกกางเกงกางเกงโคตรจ้าบเลยอ่ะ เนี่ยมาถึงวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวสมายฮะสมาย เมื่อคืนสงสัยมีหนังนะครับเนี่ย โอ้ครับกล้องครับกล้องหลายครับกล้องกล้องเยอะครับกล้องเยอะ
นี่มามาถ่ายกันหลายช่องนะ
ยูทูบเบอร์มาสองรายครับ
ถึงจะเล่นน้อยแต่ก็
อร่อย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม
อร่อย อร่อย
ไม่มีแบบว่า ไม่มีแบบว่าออนคงออนคอนะครับ
อุจจาระตูเหรอ
ถึงจะเล่นไม่เต็มเวลาก็
ครับหนังจัดเต็มเลยครับหนังจอเดียวจัดชุดใหญ่เลยเนี่ย
อะไรยูทูบเบอร์นั่นไง อย่าลืมเตรียมกด subscribe ด้วยนะครับ
ครับบ่อข้าวครับ
สนาม
อย่าถ่าย เนี่ย สั่งสั่งเกร็บเลย
สีคลามปะ
นี่ครับ
ต้องมึงกับมึง
<laughs> กางเกงลายกางเกงลายโคตรจ้าบเลยฮะกางเกงลายเนี่ย <laughs> ตาอิวครับตาอิวปริญญาสาวขวัญใจเนี่ยเพอะนะครับชื่อเฟส <laughs>
เอาขึ้น
กำลังยก เต็นท์ขึ้นนะฮะ
นู่
สิ สิริบะ อะไรหักอ่ะขึ้นรถแล้วนะครับน้ำดื่มนะฮะ
โอ้โหครับโอ้โหโสหน้าใหม่ครับ นอกเครื่องแบบ
ครับขอบคุณครับผม กำลังขนเสบียงขนน้ำขึ้นรถนะครับพอดีวันนี้อากาศก็ค่อนค่อนข้างร้อนหน่อยนะฮะ
ดีหน่อย
สบายคุณครูเลย อืมเงียนตัวตี
พาเด็กๆมาวันนี้เป็นยังไง
อะไรเออมันจะปรับจูดไอ้เงี้ยไอ้ทา
โอ้เธอยูทูบใหญ่อันเอง เฮ้ยไปอยู่ตรงว่าเฮ้ยคุณมาทำอะไรของผมอย่างเงี้ยคุณต้องพูด
เออ คุณมาทำอะไรอ่ะ คุณมาแม่ คุณมาเช็ดหน้าผมทำไมโอ้คุณมาเช็ดเสื้อผมทำไม โอ้ใหญ่คอใหญ่เต้านี่เฮ้ยแล้วก็พูดผิดพูดถูกก็ว่ากันไปนะครับ
รอ
มือกลองหน้าปี เนี่ย
รักวันนี้รักเดียวแล้ว
รักเดียวรักเดียวกี่คนน่ะ
ตารักตูด
รักเดียวกี่คนเนี่ย
กีตาร์รักตูดครับ
อืมไม่ชอบเหรอ
มือกีตาร์รักตูดเราเฟซครับ
อืม
ฝากบอกเขาด้วยนะครับเฟซชื่อรำคาญเปล่าตกเพื่อเอ็ดโชคครับ เมียลองเพิร์ครับเมียลองเพิร์
ให้มันพูดไปครับให้มันพูดไป ปล่อยมันพูดไปครับ
น้อยใจแล้วครับ
โอ้เตรียมเสบียงแล้วนั่นโอ้
ขึ้นรถสุภูสุคนไป
เนี่ยฮะนักร้องกับมือเบส หาเสบียงกินแล้วครับข้าวหลามครับข้าวหลาม
ในรถเหมือนกันครับตั้งขบวนเลยสามเณรขึ้นรถเลยนะช่วงนี้เอาพัดเอาอะไรขึ้นไปเลย
ตอนนี้ก็กำลัง ไปทางเตรียมขบวนด้าน
นะครับจะพัดขึ้นไปจะมีคนถือ
ทางศาลาหมู่บ้านนะครับเพื่อจะแห่เข้ามาวัดนะครับ
พัดกลับ
ครับเรื่องไปดูตอนเริ่มแข่งครับ
ยายแม่ท่วมมีรถไปเมื่อไหร่จะให้รถมารับอีกรอบหนึ่งเด้อเตรียมตัวไว้เด้อ ให้รถลงมารับอีกรอบหนึ่งจะไปแห่
อ่าค่อยไปดูตอน ที่ เราจะเริ่มแห่นะครับ
เพราะว่ารอบเดียวน่าจะไม่หมด
อ่าทำการแสดงแล้วนะครับผม อาจจะต่อฮะ
อาช้าช้า ขอเสียงแม่ไม้หน่อยครับผม กันจันเจ นกกระหม่อมเนี่ย ตุ้มกระรอ แต่กระจันเจ นกกระหม่อมเนี่ย ลุกตุ้ม ลือกวัดนากูจอละเธอคลุนยัวเปรยาโอกหม่อม โอ้ยเธอคลุนยัวเปรย
นี่ก็จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ เขาให้ข้าวหลามมาให้ด้วยฮะนี่เป็นบ้องนะฮะ นี่นะฮะ มัดหนึ่ง สามบ้องครับ ตอนนี้เรากำลังกลับนะครับเนี่ยฮะ กำลังหันกลับรถกลับบ้านนะครับ กำลังกลับบ้านนะครับ เอาคุยว่า
ครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะผมก็ขอบคุณพี่เจ้าภาพด้วยครับผมวันนี้ที่วัดแห่เสร็จเก็บตกงานนะครับผมตกงาน ที่วัดพินทองนะผมวันนี้ได้ของฝากครับผม
เสื้อ เรา กลับบ้านก่อนกลับรถก่อนเราเขากลับรถก็ได้
ตอนนี้กำลังขึ้นรถกลับบ้านนะครับผมตอนนี้รถแห่ไปก่อนแล้วครับผม
ขึ้นมากลับรถก่อนให้เรากลับรถ ปิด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 ประตูก่อนปิดประตูด้วย
กำลังจะเดินทางกลับแล้วตอนนี้รถแห่กำลังเลี้ยวรถนะครับผม เราจะพาไปดูบรรยากาศบนรถนะครับผม
ก็เสร็จภารกิจเป็นที่ร้อยตอนนี้ก็ขึ้นรถจะกลับบ้านแล้วนะครับก็
ทำอะไรอ่ะ
นี่นะ อาจารย์ดนตรีเตรียมกลับ
อย่างน้อยก็ช่วยกันรินนะ
กลับบ้านนะวันที่หนึ่งวันแรกงานแรกวันนี้เป็นงานช่วยนะครับพี่น้อง
อย่างน้อยก็ช่วยก็ช่วย อะไร
นู่ ราเธอแก้วเบก
ทำไมต้องพูดเขมรด้วยอ่ะ
แก้วแตกหนึ่งครับแก้วแตกหนึ่ง
เฮ้ยเบอร์นะครับ เบอร์สุดาเจ้า
โอ้น่าจะสับแตก
อาจารย์อาจารย์โอ้ย อาจารย์อาจารย์
เข้าตาเหรอ ฝาเข้าตา
ร้านตรงนี้
อาจารย์มือกลองวันนี้โทรศัพท์แตกหนึ่งครับ
จะร้องไห้จะร้องไห้
อาจารย์มือกลองจะร้องไห้ครับวันนี้
กูเข้าใจมึงไอ้เบี้ยมึงไม่ต้องเสียใจหรอก
นั่ง
ไม่ถึงอาทิตย์ครับยังเดือนก็ไม่ถึงโอ้โหสับพังเลย
ให้พี่เปิดเลยก่อนคนอื่น
โอ้โห
ไม่รินหมด
ตอนนี้ก็
โอ้
มาดื่มน้ำเก๊กฮวย
นี่มาใส่ให้หมด
เฮ้ย
น้ำเก๊กฮวยอร่อยๆครับ
ไอ้ยืมสับยืมสับเขาเช็ดหน่อย
ก่อนกลับบ้านนะครับ
ไอ้สับเขาเช็ดหน่อย
โอ้สมสรอยตายายสันเนอะ อ่าคนเจ้าไอเมียการจะเจริญนะบัด สมัยโกไอ้สมัยกาโจเองเด้อ
ใช้
โจสับไงอะ <laughs> อดโมยูเฮยนะ <laughs> ก็อดงานมาตั้งเป็นเดือนแล้วฮะ
นี่นะ
ตา
ก็เพิ่งมีเดือน
ตาเต็มเลย
เดือนวัน เดือนแรกวันนี้นะฮะ
หัวเกี้ยวตั้งใหญ่
เดือน กุมภาพันธ์นะ
เกี้ยวอะไรเกี้ยวมันใหญ่
เอองานแรกของเดือนนี้เย่ข้อเย่เต้านี่ไง
ตั้งแต่เกิดมากัน
นะครับ
เกี้ยวมันใหญ่มาก
พูดผิดพูดผิดพูดถูกก็ขอประทานอภัยด้วย
ประทานอภัย
ดูยูทูบเบอร์ไว้ดูยูทูบเบอร์ไว้
รู้คำรู้คำศัพท์มือไปหน้าประธานอภัย
อ่ะ
ไปถึงบ้านเอาวิดีโอถ่าย
เพาะสั้น
เดี๋ยวถึงวัด
น้ำเก๊กฮวยซ่าซ่า
ตามวิดีโออีกนะครับผม
ก็ประมาณนี้นะฮะ
เจ็บจะเอาไปเจ็บ
ก็ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านก่อนฮะ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ผ่านเข้ามารับชมด้วยนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube อภินันท์กจีฟ้าด้วยนะครับ
โอ้เนี่ยมุ้ยเลย ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาได้เลย
บ๊ายบาย ไปแล้ว
ครับ
เสียงรถไฟกับเสียงใจที่สั่นตามเสียง เชิดเชิดเชิด ก็คนมันเต็มคันเต็มตู้รถไฟรวมทั้งเขา สะแวงหาหนทางอยากไปไปไปให้เธอ พระเชิญโชคพระจนภัยตามทางรถไฟไปส่ง เพราะยังเป็นหนุ่มมาจากงอมือ